เป็นมีดบาดิอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ผมชอบมาก นี่คือด้ามมีดบาดินะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ไม้ธรรมดาทั่วไปนะครับ วันนี้ผมจะให้เพื่อนๆชมมีดบาดินะครับผมที่ผมชอบอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็ลักษณะใบก็เล็กแล้วก็ยาวแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูเหล็กแบบชัดๆนะครับผม ก็มันมีสนิมนะครับผมยังไม่อยากล้างนะเพราะว่าสนิมแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเราล้างแล้วนะครับ เราก็ควรที่จะมีเวลาในการดูแลนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยว่างนะครับ ผมก็เลยปล่อยให้มันเดิมๆไปก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้ารู้สึกว่าแบบมีเวลาว่างในการดูแลก็เดี๋ยวผมก็จะทำการล้างนะครับผม นะเรามาดูในส่วนของด้ามกันนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ไม้ธรรมดาทั่วไปนะครับผม อันนี้เป็นกัลปังหาดำนะครับ ซึ่ง ก็หลายๆท่านก็น่าจะทราบดีนะครับว่ามัน ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ เป็นที่ต้องการของ นักสะสมนะครับผม คือบางมันที่จริงมันก็แล้วแต่ความชอบนะ บางคนก็ชอบมากนะครับ ซึ่งที่เห็น นั้นนะครับเป็นนาคนะครับผม ไม่ใช่ทองแดงธรรมดานะครับ เป็นนาคครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆนะครับผม ก็ ถือว่าสวยงามนะครับผม ไม่ใช่ไม้ธรรมดาทั่วไปนะครับ มันอาจจะมีชำรุดบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของ เป็นของโบราณนะครับผม